สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม One Piece Treasure Cruise นะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับก็จะมาอธิบายโหมดของ Pirate Rumble นะครับซึ่งเป็นโหมด PVP ของเกมนี้เนาะสำหรับมือใหม่นะครับ โดยโหมดนี้นะครับก็จะเป็นการจัดทีมเพื่อที่จะเอามาสู้กันนะครับระหว่างผู้เล่นโดยเกมจะ random ให้เนาะโดยหน้าตาของโหมดนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับจะมีตัวละครที่จะเอามาแจกในแต่ละซีซั่นด้วยนะครับโดยซีซั่นที่เราจะพูดถึงเนี่ยก็คือจะเป็นการจัดลำดับอ่า ranking นะครับในการต่อสู้ของเรานะครับโดยการต่อสู้แต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีแต้ม Rumble Point เนาะซึ่งจะเอามาเป็นตัวชี้วัดนะครับในการจัดอันดับของแต่ละคนนะครับซึ่งตัวละครที่โหมดนี้จะแจกนะครับก็จะเปลี่ยนไปตามซีซั่นเนาะซึ่งตัวอย่างก็คือตอนนี้นะครับก็จะมีตัวละครเนโกะมาโมชิเนาะแล้วก็อินุอาราชินะครับที่จะแจกในซีซั่นนี้นะครับโดยการแจกตัวละครในโหมดนี้ครับก็จะเป็นสัญญาณในการอัพตัวละครใหม่ในอนาคตนะครับซึ่งจะเป็นการอัพเป็นหกดาวบวกเนาะในตัวละครที่เขาจะเอามาแจกในรอบนั้นๆนะครับซึ่งเงื่อนไขนะครับก็จะอยู่ในโหมดของของรางวัลเนาะอ่าก็จะเป็น challenge นะครับทางด้านบนซึ่งเราสามารถกดเข้ามาดูได้นะครับโดยจะเป็นการใช้แต้มของ challenge นะครับในการลงด่านเนาะอ่าแล้วก็จะเป็นการชนะในแต่ละครั้งด้วยว่าเราชนะไปกี่ครั้งนะครับถ้าทำ quest ผ่านก็จะได้ของรางวัลตามที่เห็นนะครับเราก็สามารถเข้ามาดูได้เนาะซึ่งภารกิจนะครับที่จะได้ตัวละครฟรีจากซีซั่นนั้นๆก็คืออยู่ที่อ่าห้าสิบครั้งนะครับในการใช้แต้มเนาะแล้วก็ ชนะห้าสิบครั้งเหมือนกันนะครับก็จะได้สองตัวไปเนาะ ส่วนรางวัลสูงสุดนะครับก็จะเป็นใบปลด level limit เนาะซึ่งจะแตกต่างกันนะครับระหว่างสีที่เขาจะแจกในแต่ละซีซั่นนะครับก็คือ มีเนี่ยกำหนดไว้ว่าจะมีสีอะไรแจกในแต่ละรอบเนาะซึ่งสูงสุดที่เราจะได้นะครับก็จะเป็นการใช้แต้มในหนึ่งร้อยครั้งนะครับแล้วก็ชนะหนึ่งร้อยครั้งซึ่งก็จะได้สองใบเนาะถ้าใครอยากได้ไอเทมชิ้นนี้นะครับก็เล่นให้ถึงครบหนึ่งร้อยครั้งเนาะแล้วก็ชนะหนึ่งร้อยครั้งซึ่งใบปลด level limit เนี่ยก็สามารถไปปั้นตัวละครให้เก่งขึ้นได้นะครับแล้วก็เป็นไอเทมที่หายากเนาะอ่าก็ควรหาเก็บไว้นะครับให้เยอะๆเพื่อที่เราจะได้จัดทีมให้เราเก่งขึ้นนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของรางวัลของ ranking เนาะซึ่งเราก็สามารถมาดูได้นะครับว่าของรางวัลที่ใน ranking ที่เราอยู่เนี่ยเราจะได้อะไรบ้างนะครับ อ่าต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ ranking นะครับซึ่ง ranking เนี่ย ตรง your rank เนี่ยเราก็จะสามารถดูได้ว่าตอนนี้เราอยู่ใน rank เท่าไหร่นะครับของเซิร์ฟเนาะส่วนทางขวานะครับก็จะเป็นการจัดอันดับ top หนึ่งร้อยของปัจจุบันนะครับว่ามีใครอยู่อันดับ ranking เนี่ยหนึ่งร้อยบ้างเนาะซึ่งเราสามารถมาดูเทคนิคการจัดทีมได้นะครับเป็น guideline เนาะในแต่ละคนเนี่ยก็จะมีการจัดทีมที่ต่างกันเนาะแต่ก็ให้ระวังด้วยนะครับว่าเพราะว่าจะมีคนที่เขาจัดทีมหลอกๆไว้เพื่อที่ให้เราไม่ copy เขาเนาะหรือไม่เลียนแบบเขาเนี่ยแหละอ่าอย่างเช่นอันดับที่สิบสามนี่นะครับซึ่งการจัดทีมแบบนี้ไม่สามารถมาถึงอันดับนี้ได้แน่นอนนะครับอ่าก็ให้ลองดูกันนะครับว่า จัดทีมแบบไหนเหมาะสมกับทีมเราเนาะเพราะว่าทีมของ PVP เนี่ยจะแตกต่างจากการจัดทีมลงด่านทั่วไปเนาะเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยก็จะมี skill ในที่ต่างกันคือมันจะแยก skill กันระหว่าง skill หลักที่ใช้ในลงด่านกับ skill ที่ใช้ในการ buff ของโหมด PVP นี้ก็เดี๋ยวจะอธิบายทีหลังนะครับต่อมานะครับเราก็จะสามารถมาดูได้นะครับว่าในแต่ละลีกเนี่ยมีการ buff meta ตัวไหนบ้างนะครับสีไหนสายไหนเนาะว่าจะเก่งในบล็อกนี้นะครับซึ่งเราจะสร้างความได้เปรียบได้นะครับสำหรับใครที่จัดทีมตรงกับการ buff meta ของบล็อกนั้นๆเนาะโอเคก็จะประมาณนี้ต่อมาครับก็จะเป็นร้านค้าเนาะ Shop Rumble นะครับซึ่งร้านค้านี้นะครับก็จะสามารถเอาแต้มตั๋วเนี่ยตั๋วแดงที่เราได้จาก การลง PVP หรือเป็นของรางวัลเนี่ยมาแลกได้นะครับโดยของรางวัลที่ให้แลกนะครับก็จะเป็นของรางวัลพวก Rumble Score เนาะซึ่งเป็น item ที่จะเอามาใช้ปั้นตัวละครนะครับในโหมด PVP นี้ได้นะครับเพราะว่าการปั้นตัวละครเนี่ยจะต้องใช้ item ที่แยกกันนะครับระหว่างการลงด่านทั่วไปกับ PVP นะครับซึ่งเราจะต้องใช้คัมภีร์เนี้ยครับในการปั้นตัวละครนั้นๆเนาะแล้วก็จะมีตัวละครให้แลกด้วยซึ่งตัวละครพวกนี้นะครับก็อยู่ที่คนอยากได้เนาะ ในส่วนตัวเนี่ยก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับควรเก็บแต้มไปใช้อย่างอื่นดีกว่าเนาะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับร้านค้า ต่อมานะครับเราจะมาดูในส่วนของยศของ ranking นะครับ จะเป็นการโชว์นะครับระดับ ranking เนาะซึ่งจะมียศที่ต่างกันนะครับอ่าก็บ่งบอกระดับความเท่ความโหดของตัวเราเนาะอ่าซึ่งก็เข้ามาดูกันได้นะครับว่าใครอยากได้อันดับที่เท่าไหร่แล้วก็อยากได้อ่ายศประมาณไหนเนาะซึ่งมันจะแสดงให้แค่ซีซั่นเดียวนะครับหลังจากที่เราจบซีซั่นที่แล้วมาเนาะซึ่งยศตรงนี้นะครับจะมีผลต่อการอัพสายใหม่เนาะต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ River Match เนาะซึ่งส่วนนี้ก็จะเป็นการใช้แต้มนะครับประจำวันเนาะซึ่งแต้มเนี่ยก็จะได้ทุกวันนะครับสามแต้มเนาะซึ่งจะตัดรอบเนี่ยประมาณหนึ่งทุ่มนะครับก็ให้เล่นก่อนหนึ่งทุ่มเนาะซึ่งมันจะเติมแต้มเรื่อยๆถ้าใครพลาดก็จะเสียโอกาสในการลงแรงไปเนาะในการทำแต้มนะครับโดยหน้าตาของโหมดนี้ก็จะเป็นมันจะแบ่งมาทั้งหมดสามทีมเนาะซึ่ง โดยเรียงลำดับจากทีมบนสุดเนี่ยจะเป็น Power Combat เนี่ยก็หรือว่า stat ของทีมทั้งหมดเนี่ยจากน้อยไปหามากนะครับซึ่งให้สังเกตทางฝั่งขวานี่นะครับมันจะมีการบอกด้วยนะครับว่าค่าพลังของทีมเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่โดยรวมเนาะแล้วก็จะมีแต้มบอกด้วยว่าถ้าเราชนะทีมนี้เราจะได้แต้ม point เท่าไหร่นะครับซึ่งจะมีผลต่อการขึ้น rank ของเราเนาะซึ่งถ้าเราสู้ในทีมที่มีแต้ม point มากเนี่ยถ้าเราชนะเนี่ยเราก็จะได้แต้ม point มากเช่นกันนะครับแต่ก็จะบวกกับเจอทีมที่โหดขึ้นเนาะซึ่งถ้าทีมเราไม่ไหวเนี่ยเราก็ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าการชนะแต่ละรอบเนี่ยมันจะมีการ stack การชนะด้วยเนาะก็เหมือนแบบสะสมชนะการติดต่อหลายรอบอย่างเงี้ยแต้มก็จะได้เพิ่มเยอะขึ้นนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยทีมที่อยู่ล่างสุดเนี่ยแต้มจะมากกว่าทีมที่อยู่ข้างบนเนาะซึ่งถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าทีมเราไหวก็ให้พยายามสู้ทีมที่อยู่ล่างสุดนะครับหรือทีมที่สามเนี่ยโดยโหมดนี้นะครับเราสามารถอัปเดตหรือว่าเอ่อ refresh เปลี่ยนทีมหาทีมสู้ได้นะครับซึ่งเทคนิคก็คือเอ่อให้เราหาทีมที่เอ่อเขาจัดมั่วเนาะหรือว่าการจัดทีมที่ไม่เข้ากับเอ่อทีมหรือว่า buff มันไม่ตรงกันเนี่ยก็จะทำให้ทีมมันอ่อนลงนะครับซึ่งเราจะได้เปรียบนะครับถ้าเราสู้กับทีมพวกนี้เนาะก็ให้พยายามหาทีมพวกนี้นะครับในการสู้เพื่อที่เราจะได้มีโอกาสชนะมากขึ้นนะครับอ่าโดยรวมก็ประมาณนี้เนาะสำหรับตรงนี้ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ Single Match เนาะ โดยโหมดนี้เนี่ยก็จะเป็นโหมดที่เราเล่นได้ฟรีๆนะครับไม่ต้องเสียแต้มอะไรเนาะในการเล่นก็คือจะเป็นทีมที่ทางเกมจัดมาให้เนาะอ่าก็จะมีทีมที่อยู่ถาวรนะครับให้เราได้ผ่านด่านเนาะแล้วก็จะมีของรางวัลแจกให้นะครับซึ่งเราสามารถมาลองทีมได้เนาะว่าเอ่อทีมเราไหวในระดับไหนเนาะ โดยมีการดูค่าพลังด้วยนะครับสำหรับทีมที่เราจะต้องเจอนะครับโดยทีมในโหมดนี้นะครับก็จะมีหลักๆก็คือทีมที่แบบอยู่ถาวรเนาะไม่มีการหมดอายุนะครับแล้วก็สามารถลงได้เรื่อยๆเนาะแล้วก็จะมีทีมที่เป็นทีมของอีเวนต์นะครับอ่าซึ่งทีมพวกนี้นะครับก็จะเป็นการโปรโมทของ พี วี พี gacha ที่มีณปัจจุบันตอนนี้นะครับซึ่งหน้าตากาชาของรอบนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะก็จะเป็นทีมของตัวละครของสีเหลืองเป็นซะส่วนใหญ่นะครับซึ่งถ้าใครต้องการจัดทีมสีเหลืองเนี่ยหรือว่าอยากได้ตัวละครที่ เอาไปจัดทีมสีเหลืองเนี่ยเราก็สามารถมาหาดูได้เนาะ ซึ่งตัวละครสีเหลืองเนี่ยทีมสีเหลืองก็เก่งอันดับ top ๆของเกมเลยนะครับก็ลองมาสุ่มดูกันเนาะแต่ก็ไม่ค่อยแนะนำสำหรับมือใหม่เนาะให้หาตัวละครหลักที่เราจะเล่นเป็นพวก limited ก่อนดีกว่านะครับต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ setup นะครับซึ่ง setup เนี่ยจะมีสองประเภทนะครับก็คือเป็นการจัดทีมรับเนาะซึ่งเป็นทีมป้องกันนะครับ แล้วก็จะมีทีมโจมตีนะครับซึ่งจะเป็นในส่วนของเราไปโจมตีคนอื่นเนาะ โดยในส่วนของทีมป้องกันเนี่ยก็จะเป็น ทีมที่เอาไว้กันฝั่งนู้นมาตีเราเนาะ ซึ่งเราก็จะสามารถจัดทีมตั้งรับได้นะครับโดยเราจะใช้เป็นทีมโจมตีเหมือนกันก็ได้หรือว่าเป็นทีมป้องกันก็ได้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีเขียวเนาะแล้วก็สีม่วงเนี่ยก็จะมีพลังป้องกันที่สูงนะครับก็คือถึกนั่นเองโดยทีมป้องกันเนี่ยมันจะไปอยู่ในหน้าที่เรากดสู้นะครับก็คือส่วนตรงนี้ซึ่งทีมที่เราจัดทีมป้องกันเนี่ยสำหรับผู้เล่นคนอื่นอ่ะก็จะมาเห็นเราอยู่ในตรงนี้นะครับซึ่งมันจะไม่ใช่ทีมที่เราโจมตีเนาะถ้าเราจัดทีมป้องกันเป็นยังไงเนี่ยมันจะมาโชว์ตรงนี้นะครับซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยผู้เล่นคนอื่นเนี่ยจะไม่สามารถเห็นทีมโจมตีเราได้เนาะมันจะโชว์เฉพาะทีมป้องกันนะครับอ๋อก็ประมาณนี้เนาะสำหรับทีมป้องกันต่อมานะครับก็จะเป็นการจัดทีม Attack เนาะหรือว่าการจัดทีมไปตีชาวบ้านเขาเนี่ยแหละโดยการจัดทีมนี้นะครับก็จะเป็นการจัดทีมแบบโจมตีฝั่งตรงข้ามเนาะซึ่งให้เราสังเกตทาง มุมขวาล่างนะครับ ก็จะมี Total Combat Power เนาะก็คือค่าพลังโดยรวมของทีมทั้งหมดนะครับ ซึ่งจะบ่งบอกอความฟูของตัวละครเนาะแล้วก็ความแข็งแกร่งของทีมนะครับ เราสามารถพิจารณาจากทีมที่เราต้องการจะตีได้นะครับ โดยดูจากค่านี้เนาะแต่ย้ำนะครับก็ไม่ใช่เสมอไปเนาะสำหรับการดูค่านี้เนาะถึงแม้ว่าตัวละครที่เขาจัดทีมมาแล้วมีค่าพลังเยอะเนี่ย แต่ถ้าเขาจัดทีมไม่เข้าตรงสีหรือตรงสายหรือว่าตรง skill ของ PVP เนี่ยยังไงเขาก็สู้เราไม่ได้อยู่ดีนะครับ ถ้าเราจัดทีมตรง หรือว่าจัดทีมแบบตรงสายตรงสีเนี่ยอ่าก็ประมาณนี้ ต่อมาข้างล่างนะครับก็จะเป็น Total Cost เนาะซึ่ง Total Cost เนี่ยหรือค่า cost เนี่ยก็จะเป็นตัวกำหนดนะครับ ว่าเราจะสามารถจัดทีมได้แค่ไหนนะครับอ่ายกตัวอย่างเช่นการจัดทีมในแต่ละครั้งนะครับ ก็จะสามารถจัดทีมได้ค่าคอร์สไม่เกิน สามร้อยเนาะซึ่งค่าคอร์สนะครับเราสามารถดูได้จากใต้ตัวละครเนาะที่มีเลข ห้าสิบห้าเนี่ยสำหรับทีมนี้นะครับ คือเราสามารถจัดทีมยังไงก็ได้ให้ค่าคอร์สไม่เกิน สามร้อยเนาะโดยแต่ละตัวละครเนี่ยก็จะมีค่าคอร์สที่แตกต่างกันนะครับ และที่สำคัญนะครับค่าคอร์สสามร้อยนี้ก็ไม่สามารถเพิ่มขึ้นได้เนาะซึ่งจะต้องเป็น skill ของแต่ละคนแล้วนะครับ ในการบริหารค่าคอร์สยังไงให้จัดทีมแข็งแกร่งขึ้นเนาะโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการจัดทีมรุก ต่อมานะครับเราก็จะมาอธิบายในส่วนของลีกหลักๆของ Pirate Rumble นี้เนาะซึ่งหลักๆแล้วก็จะมีทั้งหมด สี่ ลีกนะครับ โดยจะแบ่งเป็นบล็อก A บล็อก B บล็อก C เนาะสุดท้ายก็จะเป็นแชมเปี้ยนชิพนะครับ โดยแต่ละบล็อกเนี่ยจะมีระยะเวลาในการเล่นเนี่ยหกวันเนาะก่อนที่จะเลื่อนไปบล็อกถัดไปนะครับ โดยเริ่มต้นเนี่ยเราจะอยู่ที่บล็อก A กันทั้งหมดนะครับ ซึ่งหลังจากครบ หก วันเนี่ยเราก็จะเลื่อนไปสู่บล็อก B เนาะและอีก หก วันก็เป็นบล็อก C นะครับ พอหลังจากที่เราจบบล็อก C แล้วปุ๊บ มันจะทำการดูนะครับว่าในแต่ละบล็อกที่เราเคยเล่นมาเนี่ย ถ้าอันดับเรามากกว่า ห้าพัน เนี่ย มันจะส่งเราไปลีก Exhibition เนาะ หรือว่าเป็นลีกรองนะครับ ซึ่งการที่เราจะไปลีก Championship หรือว่าลีกใหญ่เนี่ย เราจำเป็นต้องทำ ranking นะครับให้น้อยกว่า ห้าพัน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบล็อก A บล็อก B บล็อก C เนาะ ซึ่งถ้าในระหว่างเนี้ยเรามีการทำแต้มน้อยกว่า ห้าพัน เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นบล็อกไหนเนี่ย เราจะมีสิทธิ์เข้าแชมเปี้ยนชิพนะครับ ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆก็คือเหมือนฟุตบอลนะครับ ก็เป็นแชมเปี้ยนชิพก็จะเป็นยูฟ่าเนาะแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ลีกรองเนี่ยก็จะเป็นยูโรป้าเนาะก็คือ Exhibition นะครับ นี่ก็คือหน้าตาของของรางวัลนะครับสำหรับคนที่ตกลีกชั้นแชมเปี้ยนชิพนะครับ ในส่วนของคนที่มีแต้ม ranking เนี่ยมากกว่า ห้าพัน เนาะอ่าก็จะตกมาอยู่ตรงนี้เนาะซึ่งของรางวัลเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับแชมเปี้ยนชิพนะครับก็หรือว่าลีกใหญ่เนี่ยต่างกันฟ้ากับเหวเลยนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากได้ของรางวัลที่เยอะเนี่ยเพราะว่ามีการแจกค่าหัวที่มากขึ้นนะครับแล้วก็มีเพชรที่มากขึ้นนะครับ ตั๋วแดงก็ได้เยอะกว่าเยอะเลยนะครับ ในระหว่างที่เราเล่นลีกบล็อก A ถึง C เนี่ยก็พยายามทำให้ได้แต้มที่สูงกว่า ห้าพัน เนี่ยสักหนึ่งครั้งเนาะก็จะได้เล่นลีกนี้เนาะเพราะว่าถ้าใครทำแต้มต่ำกว่านั้นอ่ะทั้ง สาม รอบอ่ะก็จะถูกส่งมา Exhibition ทันทีนะครับ ซึ่งเปรียบเทียบดูได้นะครับสำหรับของรางวัลอันดับหนึ่งเนาะ เนี่ยก็ประมาณนี้ ต่อมานะครับสุดท้ายที่เราคุยค้างกันไว้นะครับก็จะเป็นในโหมดของ เกาะเนาะ ซึ่งโหมดเกาะเนี่ยเราให้เราเข้ามาที่ร้านค้า Rumble นะครับแล้วก็จะอยู่ตรงขวามือบนเนาะที่เป็นรูปเต่าลูกน้องของลูฟี่เนี่ยซึ่งพวกนี้นะครับเราจะสามารถอัปเกรดได้นะครับมันจะสามารถฟาร์มตัวละครเราได้มีไอเทมฟาร์มไอเทมฟาร์มเพชรอะไรต่างๆนานาเนี่ย ก็จะอยู่ในส่วนนี้เนาะซึ่งส่วนที่เกี่ยวข้องกับ พี วี พี ก็คือ การอัปเกรดของฟาร์มในแต่ละอย่างของเราเนี่ยจำเป็นต้องใช้ตั๋วแดงที่ได้จาก พี วี พี เนาะมันเลยสำคัญนะครับ อ่ารวมถึงแท่นสายไหมด้วยนะครับโดยการอัปเกรดเนี่ยที่มันเกี่ยวข้องกับ พี วี พี ด้วยก็คือ นอกจากใช้ตั๋วแดงแล้วเนี่ยมันจำเป็นจะต้องใช้ยศที่มันกำหนดมาให้ด้วยนะครับในการอัปเกรดในแต่ละครั้งเนาะ ว่าต้องการยศขั้นต่ำเท่าไหร่นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับการอัพแท่นสายไหมโจมตีของเราเนี่ยจะใช้ตั๋วแดงเก้าร้อยนะครับแล้วก็ยศขั้นต่ำก็คือเป็นโล่เงินเนาะแล้วก็หนึ่งดาวซึ่งยศสูงสุดที่ผมเคยได้นะครับก็จะเป็นเนี่ยยศโล่ทองเนาะแล้วก็มีหนึ่งดาวนะครับซึ่งก็ผ่านเงื่อนไขนะครับก็จะสามารถอัพได้เนาะเดี๋ยวผมจะอัพให้ดู หลังจากที่อัพแล้วนะครับเราก็จะดูได้นะครับว่าเลเวลของแท่นเนี่ยมันเท่าไหร่แล้วเนาะแล้วเราก็จะสามารถใส่สายไหมให้ตัวละครเนี่ยมีขีดจำกัดที่เพิ่มมากขึ้นนะครับส่วนอื่นๆนะครับก็เช่นกันนะครับ ถ้าใครอยากอัปเกรดอะไรเนี่ยก็มาอัปเกรดกันได้เนาะแต่ส่วนมือใหม่นะครับผมแนะนำเนาะก็ให้มาเน้นตรงสายไหมก่อนก็ได้หรือว่าใครอยากอัพต้นไม้เพชรเนี่ยก็ได้ก็ให้กดรับในแต่ละครั้งอย่างนี้เนาะ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะมาลงแรงให้ดูกันเนาะ โดยทีมที่จะเลือกสู้นะครับเราสามารถเลือกได้เนาะโดยคำนวณถึงค่าพลังของศัตรูด้วยนะครับแล้วก็มีแต้มในแต่ละครั้งที่เราจะชนะเนี่ยให้เราสังเกตนะครับจากทีมหนึ่งถึงสามเนี่ยทีมล่างนะครับจะมีแต้มที่เราจะต้องชนะเนี่ยแล้วได้แต้มเนี่ยเยอะมากที่สุดนะครับอ่าก็พยายามให้เลือกสู้เฉพาะทีมด้านล่างเนาะถ้าจำเป็นนะครับแต่ก็ต้องดูทีมด้วยนะครับว่าทีมฝั่งเขาเนี่ยเก่งไหมสามารถดูได้นะครับจากการที่เรากดเข้าไปเนาะ อ่าแล้วก็เช็คว่าเขาอัพ skill เต็มหรือเปล่า เนี่ยเช็คได้เรียงตัวเลยเนาะซึ่งถ้าเราไม่ไหวนะครับให้เรากดอัปเดตไปเลยอ่าแล้วเราก็มาดูนะครับว่าทีมนี้ได้แต้มเท่าไหร่ได้ตั๋วแดงเท่าไหร่อ่ามันก็จะมีสถิตินะครับบอกว่าทีมเขาผ่านเอ่อสมรภูมิอะไรมาแล้วแล้วก็แพ้มากี่รอบเนาะ ซึ่งโดยรวมแล้วนะครับทีมที่มีแฟรงกี้เนี่ยเป็นทีมที่จัดมั่วเนาะ ซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยเราจะดูจาก ทีมแฟรงกี้เนาะว่าเนี่ยเขามีแต้มเท่ากับทีมของนามิเมื่อกี้เลยแต่คือทีมเขาดูจัดมั่วกว่ามากนะครับซึ่งให้เราพยายามหาทีมพวกนี้นะครับในการชนะเนาะซึ่งเราจะมีโอกาสชนะที่มากขึ้นนะครับแล้วก็แต้มได้เท่ากันด้วยก็คือเหมือนแบบว่า ทีมง่ายกว่าแล้วก็แต่แต้มได้เท่ากันเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีกว่าเนาะซึ่งเราควรชนะทุกตานะครับที่เราลงเนาะเพราะว่ามันไม่มีการจำกัดในการหาทีมเรื่อยๆนะครับเราก็กดหาไปเรื่อยๆเนาะให้เลือกทีมที่มีแต้มสูงสุดเนาะแล้วก็ดูทีมที่เรามีแนวโน้มว่าจะชนะมากกว่าซึ่งตรงนี้นะครับเราก็สามารถเลื่อนซ้ายขวาได้เนาะว่าเราจะใช้ทีมอะไรที่เราจัดไว้เนาะตั้งแต่แรกเนาะหรือว่าเราจะไปที่ Setup อ่าแบบนี้ เพื่อที่จะ custom ทีมใหม่อ่าก็ประมาณนี้ อ่าหลังจากที่เราได้ทีมแล้วนะครับเราก็สู้เลย อ่าผมใช้ทีมนี้ อ่าโดยเปิดมานะครับก็จะมีการ buff เนาะ ใครมี buff อะไรก็ มันก็จะ buff ตอนนั้นเลยนะครับก่อนที่จะสู้ อ่าเสร็จแล้วมันก็จะทำการสู้แบบ auto เลยเนาะ แล้วก็จะมีเกจพลังด้านล่างนะครับหรือว่าเกจ skill เนี่ย ในการถ้าใครเต็มหรือแล้วมันก็จะ random นะครับว่า อยู่ที่ค่าพลัง ของ stat ของแต่ละตัวเนี่ยว่า skill ใครจะออกก่อน ซึ่งรวมไปถึงดวงด้วยนะครับ อ่าอย่างนี้ก็ skill ของยามาโตะออกเนาะ อ่าเสร็จแล้วก็จะกระเด็นออกไปถ้าตัวไหนตายแล้วก็จะมีตัวที่ ทางด้านล่างครับที่เห็นว่าสามช่องเนี่ยก็จะเป็นตัวที่สำรอง ถ้ามีตัวไหนตายไปแล้วอ่ะมันก็จะเข้ามาแทน อ่าก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการลง อ่าเสร็จแล้วเราแต้มแรงเราก็จะขึ้นนะครับโดยที่มันจะมีสรุปสกอร์ด้านล่างให้เราเนาะว่าเอ่อเราชนะเราได้แต้ม point เท่าไหร่ทางฝั่งขวานะครับอ่าให้สังเกตทางด้านล่างนะครับมันจะมี Rumble Point เนาะแล้วก็ Rumble Ticket ก็คือเราจะได้ทั้งแต้ม point นะครับแล้วก็มีแต้มตั๋วแดงด้วยอ่าเราก็ดูรายละเอียดได้นะครับว่าเราได้แต้มเท่าไหร่จากการชนะครั้งนี้เนาะแล้วก็จะมีค่าจากการชนะติดต่อกันด้วยนะครับซึ่งเราควรชนะติดต่อกันเนาะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราชนะติดต่อกันสิบครั้งเนี่ยเราก็จะได้แต้มที่เยอะขึ้นแต่ถ้าสมมุติว่าเราชนะติดต่อกันแล้วสิบครั้งเนี่ยแล้วเราดันแพ้ครั้งที่สิบเอ็ดเนี่ยมันจะนับหนึ่งใหม่เลยนะครับให้ระวังตรงนี้ด้วยเนาะสรุปก็คือให้เรารอบคอบก่อนการเลือกทีมที่จะสู้ด้วยนะครับ อ่านี่ก็จะเป็น challenge นะครับที่เราได้ทำภารกิจไปนะครับก็คือชนะสองครั้งนะครับแล้วก็ใช้แต้มครบสองครั้งเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับพื้นฐานของโหมด PVP เนาะถ้าใครมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับส่วนหากมีข้อมูลผิดพลาดอะไรตรงไหนเนี่ยหรือว่าตกหล่นเนี่ยก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับโอเคก็ประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการทำคลิปต่อๆไปเนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ